สวัสดีมิตรรักแฟนวันพันแมนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งสำหรับทางด้านของเกมต้นกำเนิดช่องเราเองนะ <laughs> ก็คือเป็นทางด้านของ One Punch Man The Strongest นั่นเองนะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเวอร์ชันของ x7 Game แต่ว่าถามว่ามันเป็นเวอร์ชันของ x7 Game แต่มันก็คือเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟ global เซิร์ฟ SEA ของเรานั่นแหละนะมันคือเซิร์ฟเดียวกันแต่ว่า ตอนเนี้ยของ x7 Game อ่ะเขามาเปิด ต้องบอกว่ามาเปิดเป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งมันคืออันเกมเดียวกันนะแต่ว่าเขาแค่มาเปิดเวอร์ชันซึ่งมันเป็นเวอร์ชั่นที่มีข้อดีมากๆสำหรับสายเติม หรืออาจจะเป็นสายเติมน้อยด้วยกันแล้วแต่เติมมากเติมน้อยเนี่ยได้หมดเพราะว่ามันจะเป็นเวอร์ชั่นที่เหมือนกับว่าเขาเอาร้านเติมเกมอ่ะร้านที่เขารับเติมเกมอ่ะมาอยู่ในเวอร์ชันนี้ ก็คือใครที่เติมผ่าน x7 Game เวอร์ชันเนี่ยทุกแพ็คนะจะลดไป 20%พอๆกับว่าเราไปเสียเวลาเติมกับร้านเติมเกม ปกติเนี่ยถ้าเราอยากเติมใช่ไหมแบบเติมแพ็คเยอะๆเงี้ยเราไปเติมกับร้านเติมเกมอาจจะคิวนานรอสักชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยแบบบางทีมันไม่ทันใจอ่ะแต่ถ้ามันเป็นเวอร์ชันเนี้ยเราสามารถกดเติมเองแล้วเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ให้ดูว่ามันเป็นการลด 20%จากราคานี้เหลือราคานี้ประมาณนี้ อันนี้คืออีกหนึ่งข้อดีของทางเวอร์ชันนี้นะแล้วก็ถามว่ามีข้อเสียไหมมันก็มีนะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยต้องไปดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครของทางตัวเกม x7 Game ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันต่อนะโอเคไป หลังจากกดเข้าลิงก์ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราต้องมาทำการโหลดทางด้านของแอป x7 Game ก่อนนะ ใครเป็น iOS สามารถโหลดของ iOS ได้ ใครเป็น Android สามารถโหลดของ Android ได้นะ แล้วก็ทำการกดเข้าไปในทางตัวแอป แล้วก็กดทางด้านของ search หาเกม One Punch Man The Strongest SEA ที่เป็นเวอร์ชันลด 20%นะของ x7 Game เนี่ยมันจะมี 2 เวอร์ชันมันจะเหมือนกับทางเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟ global นั่นแหละ มันคือเซิร์ฟเดียวกัน แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเวอร์ชันที่มีร้านเติมเกมในตัวเองก็คือเราไม่ต้องทักไปหาร้านเติมเกมนี่ไงนี่อ่ะก็สามารถกดดาวน์โหลดแล้วก็กดเข้าเกมได้เลยนะครับผม หลังจากกดเข้ามาในทางเกมแล้วนะ เราก็ต้องทำการสมัครของ x7 Game ก่อนนะ ก็ให้กดมาข้างล่างเข้าสู่ระบบลงทะเบียนด้วยอีเมลเองนะกดหนึ่งครั้ง พอกดเสร็จปุ๊บก็ใส่อีเมลหรือ Gmail ของเราเข้าไปแล้วก็กดทางด้านของการรับรหัส รหัส 6 ตัวจะถูกส่งไปในอีเมลหรือ Gmail ของเราก็แล้วแต่ที่เราใส่ไว้นะ ก็ไปเอารหัส 6 ตัวนั้นนะมาใส่ในช่องรหัส แล้วก็กดเข้าสู่ระบบเลือกเซิร์ฟเวอร์กดที่ของทางตัวเกมแล้วก็กดเข้าเล่นเกมได้ปกติเลยนะครับผมโอเค หลังจากรู้วิธีการดาวน์โหลดก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยนะ มาพูดกันต่อ อย่างที่บอกไปว่าข้อดีเนี่ยมันคือเราไม่ต้องไปเติมกับร้านเติมเกม บางร้านเนี่ยอาจจะ เราอาจจะไม่เคยเติมด้วย หรือบางร้านเขาอาจจะแบบลูกค้าติดคิวเยอะเป็นชั่วโมงชั่วโมงเงี้ยแบบมันไม่ทันใจวัยรุ่นใจร้อนนะก็สามารถโหลดเวอร์ชันนี้มาได้ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าใครที่อยู่เซิร์ฟเก่าๆอ่ะมันเล่นด้วยกันไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวอร์ชันเนี่ยเราต้องมาสตาร์ตตั้งแต่เซิร์ฟนี้เซิร์ฟแรกคือวันเนี้ยที่ผมอัดอยู่เนี่ยมันคือวันที่ 31 ซึ่งวันเนี้ยมันเปิดเซิร์ฟใหม่1เซิร์ฟก็ต้องมาเล่นเซิร์ฟนี้ใหม่แล้วก็ตั้งแต่เซิร์ฟเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยถ้าใครเล่นในเวอร์ชัน x7 Game นะสามารถได้แพ็คเติมเงินลด 20% เอาจริงเนี่ยมันสามารถเล่นได้ทุกเซิร์ฟนะ คือ ตั้งแต่เซิร์ฟเนี่ยมันสามารถเล่นได้หมดเลยแต่ว่ามันไม่สามารถลิงก์กับตัวรหัสเก่าได้ประมาณนี้ใครเล่นเซิร์ฟไทยอยู่อะไรเงี้ยไม่สามารถเอารหัสไทยมาใส่กับรหัส x7game ได้คือเราต้องเล่นรหัสของ x7game เราอาจจะไปเล่นเซิร์ฟ1เซิร์ฟ2อะไรพวกนี้ถ้ามันเข้าได้สามารถทำได้เหมือนกันหมดแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ามันเหมือนแยกเซิร์ฟเวอร์แยกตัวเก็บข้อมูลรหัส ตามมานี้มาส่วนทางด้านของข้อเสียเนี่ย ข้อเสีย อันเนี้ยมันคือข้อเสียที่ผมพูดมาก่อนข้างต้นเนี่ยไอที่บอกว่าไม่สามารถเอารหัสเก่าเนี่ยมาใส่รหัสอันเนี้ยได้อันเนี้ยคือข้อเสียแต่ว่าข้อดีเนี่ยคือมันเหมาะกับใครที่อยากกลับมาเล่นใหม่อ่ะใครที่คิดว่าอยากกลับมาเล่น One Punch Man ใหม่เนี่ยผมแนะนำให้เวอร์ชันเนี่ยดีกว่าเพราะว่าไม่เสียเวลาในการเติมเงินในแพ็คด้วยอ่ะเดี๋ยวจะดูก่อนตัวอย่างก็ อย่างแรกอันนี้เอาเป็นแพ็คอันนี้แล้วกัน7แบงค์39 บาทผมไม่แน่ใจว่าของทางเซิร์ฟไทยเนี่ยมันเท่าไหร่มันน่าจะประมาณนี้แหละ39 บาทอ่ะกดเข้าไปดู ให้ดูอันแรกก่อนนี่7แบงค์นะราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ 0.99 มันประมาณ1ดอลลาร์1ดอลลาร์เนี่ยก็ผมตีให้กลมๆประมาณ35แล้วกันอ่ะประมาณ35 บาท1หยวนเนี่ยมันจะประมาณ5บาทก็เนี่ยจะตีไปประมาณผมตีให้7หยวนแล้วกันอ่ะประมาณ7หยวน75 35มันจะตีมา35นะคือเลขมันจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะผมยกตัวอย่างให้เอาแบบให้มันพอเข้าใจง่ายอ่ะแล้วก็นี้มันจะลด 20% จะลดไปประมาณ1จุดกว่าๆมันจะเหลือแค่ 5.5 5.5 เนี่ยก็ประมาณ5 5 25ประมาณ25กับอีก ครึ่งหนึ่งของ1หยวนก็ประมาณ28ได้มั้งประมาณ27 28 บาทได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็น rate พอๆกับร้านเติมเกมเลยแต่ว่าเราไม่ต้องเสียเวลาไปเติมกับร้านเติมเกมเราคือสามารถเติมเองได้เลยอันนี้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวดูแพ็คใหญ่สุด700แบงค์ 3,500 นะ 3,500 เนี่ย 3,500 อันนี้คือ 3,500 นะมันจะลดไปประมาณ 139.92 ก็ตีไปประมาณ140แล้วกันลดไป140 140คูณกับ5เนี่ยมันก็เยอะเยอะเหมือนกันนะมันถือว่าลดไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนี้อ่ะแต่ว่าอันข้างล่างสุดนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้คืออันที่มันมีเงินของผมอยู่ในระบบของ x7 Game ไม่เกี่ยวกันก็รวมๆแล้วเนี่ยเราจะเติมเนี่ยประมาณ700หยวน700หยวนเนี่ยก็ตีไปเอา700คูณ5เท่าไหร่ก็ประมาณนั้น75นะ 3,500อ่ะ ปกติ 3,500 ก็ลดไปอีก140หยวนเอา140คูณกับ5ไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่เนี่ยแหละคือราคาที่ลดไปแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยที่เราต้องจ่ายเนี่ยคือมันจะน่าจะประมาณ510หยวน510หยวนคูณ5ไปก็2,500 กว่าๆอ่ะติเนี่ยราคามันจะขึ้นเนี่ยอ่ะประมาณ 2,400 กว่าๆเกือบ 2,500 ได้อันนี้คือราคาทั้งหมดที่เราต้องจ่ายสำหรับทางด้านของแพ็ค700แบงค์เองนะคือ ผมคิดว่า rate มันก็พอๆกับร้านเติมเกมเนี่ยเผลอๆถูกกว่าร้านเติมเกมอีกนะส่วนวิธีที่เขาทำเนี่ยให้มันเป็นระบบนี้ได้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับร้านเติมเกมแหละปกติร้านที่เขารับเติมเกมอ่ะเขาจะเป็นการซื้อแพ็ค แบบมาเยอะๆของทางเกมเหมือนอาจจะดีลโดยตรงกับทางเกมอะไรมาเนี่ยแบบเป็นการซื้อแพ็คมาเยอะๆคืออาจจะซื้อมา หลายร้อยแพ็คอะไรก็แล้วแต่ก็จะได้แบบเหมือน rate ราคาส่งอ่ะอาจจะได้ราคาที่ถูกลงอ่ะประมาณนี้ อันเนี้ยมันเหมาะกับใครที่ ขี้เกียจรอในการเติมเงินอย่างที่ผมบอกไปนะว่าบางร้านบางอะไรอ่ะถ้าเขาแบบคิวเยอะๆอย่างช่วงปีใหม่อะไรพวกเนี้ยหรือละวันที่แบบแพ็คใหม่ๆออกอ่ะมันรอคิวนานมากเพราะว่าร้านเติมเกมที่ผมเคยเติมไปหลายเกมอ่ะมันรอแบบบางทีอ่ะเป็นชั่วโมงนะแบบบางทีเนี่ยเรารีบ มากๆแบบกิจกรรมอาจจะใกล้หมดแล้วแล้วแบบเงินเราอาจจะเพิ่งออกหรืออะไรประมาณเนี้ยคืออันเนี้ยมันช่วยได้มันช่วยในระยะยาวได้คือถ้าตอนเริ่มเกมเนี่ยมันอาจจะแบบเฉยๆแต่ว่าถ้าแบบระยะยาวจริงๆอ่ะผมคิดว่าอันเนี้ยมันตอบโจทย์มากแต่ว่าส่วนตัวนะ ส่วนตัวคือผมอยากให้มันมีเวอร์ชั่นที่แบบเป็นแบบจีนแยกไปเลยยังหากคือไม่ใช่เซิร์ฟไม่ใช่เวอร์ชัน global คือเหมือนแบบทำเซิร์ฟแยกไปอะไปเริ่มที่เซิร์ฟหนึ่งใหม่เลยประมาณเนี้ยอาจจะเป็นแบบเวอร์ชันลด 50% อะไรประมาณเนี้ยผมคิดว่าอันนั้นอ่ะมันน่าจะ work ถ้าอย่างนั้นอ่ะผมอยากจะไปเล่นใหม่อยู่แต่ว่าเนี่ยคือผมมารีวิวของทางเกมเขาให้เฉยๆแล้วกันนะแล้วก็อีกอันนึงคือมันไม่มีทางด้านของ คูณ10มันทำให้เกมช้าลงอันเนี้ยคือมันก็ค่อนข้างเสียเวลาเนาะคือมันจะมีอันนึงอ่ะที่เขาเป็นเซิร์ฟแท้เหมือนกันอ่ะแต่ว่ามันทำคูณ10ได้ก็คือเป็นทางด้านของโตเกียวกูอ่ะโตเกียวกู Awakening อ่ะถ้าใครเล่นในของ x7game อ่ะมันสามารถมีระบบคูณ10ได้ของทางแอปแต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไม One Punch Man เขาถึงไม่ทำระบบคูณ10มาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วก็มาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของโค้ดเติมเกมของทาง x7game เนี่ยมันจะมีโค้ดให้แยกต่างหากอันเนี้ยมันน่าจะได้แค่เฉพาะของ x7game จะมีอยู่ประมาณ 5-6 โค้ดได้ อันนี้เขาก็น่าจะต้องไปคุยกับทางเกม เพราะว่า โค้ดเกมที่แบบเติมได้ของเงี้ยมันไม่น่าจะสามารถแบบสร้างขึ้นเองได้ คือยังไงเนี่ยมันน่าจะต้องไปคุยกับทางตัวเกมหลัก เหมือนเป็นการขอหรือเขาอาจจะ จ่ายค่าลิขสิทธิ์ของทางเกมก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งประมาณนี้ แต่ผมอยากให้มีนะ อยากให้มีเวอร์ชันแบบลด 50% ลด 99% แล้วก็เป็นแบบ มีระบบคูณ10ของทางแอปอะไรอย่างนั้นอ่ะผมอยากกลับมาเล่น แต่พอมันเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้ผมค่อนข้างเสียเวลานะจริงๆเนี่ยผมชอบเกมที่แบบมีคูณมากกว่ามันจะไวกว่ากันอันนี้อ่ะส่วนตัวละครเนี่ยไม่ต้องสืบนะคือเหมือนกันเป๊ะๆ <laughs> คือตัวละครเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าตัวละครเนี่ยเหมือนกับทางของ global อ่ะ global C เซิร์ฟไทยก็แล้วแต่นะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะเพราะมันคือตัวเกมเดียวกันอันเนี้ยอยู่ที่ผมอยู่เนี่ยคือเซิร์ฟ700กว่าๆนะที่มันเปิดวันเนี้ยวันแรกก็ประมาณเนี้ยอ่ะโค้ดมีอยู่ประมาณนั้นมีอยู่ประมาณ5อันนะแล้วก็มาเดี๋ยวเรามาลองเปิดขำๆดู มีตั๋วอยู่22ใบกับอันนี้อยู่19อันแล้วก็เพชรอีกหน่อยนึงอ่ะอาจจะเปิดได้ อันนั้นอาจจะเปิดได้สัก30กว่าใบประมาณนี้ มาลองอันนี้ไม่น่าจะมีอะไรน่าสนใจมั้งเปิดข้ามไปก่อนเดี๋ยวไปเอาตั๋วทองดีกว่า ตั๋วม่วงเราไม่มีนะ เดี๋ยวเราตั๋วทองดีกว่า
歯向かった者は。
โอเค แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่ามันเล่นกับเพื่อนที่เขาเล่นในเวอร์ชั่นปกติได้หรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าน่าจะได้นะ เพราะมันเป็นเซิร์ฟเดียวกันอยู่แล้ว เขาแค่แยกระบบนี้เฉย ตู้กำหนดตู้รางวัล อันนี้มันเป็น rate ของอะตอมิก เอาจริง rate ตู้มันไม่ค่อยมีอะไรเลยว่ะ ถ้าเป็นตู้ธรรมดาอันนี้ดีกว่า อันเนี้ยมันยังมีตัวละครเยอะกว่านะ ผมว่าตู้นี้ work กว่า อันนี้ SSR ธรรมดา อันบนเป็น AR แบบจำกัด โอเค ผมคิดว่าเนี่ยดีกว่า อันบนยังเปิดไม่ได้ เอานี้ดีกว่า มา เราน่าจะเปิดได้สัก30ใบได้ ลองดู ลองดู ซุ่ม ส่วนระบบเกมอะไรต่างๆ ก็คงไม่ต้องแนะนำอะไรมากเนาะ เพราะว่าน่าจะเล่นๆกันนานอยู่แล้ว อันนี้ถือว่าเป็นเกมแบบกำเนิดช่องเลยนะนี้ ใครที่แบบตามแต่สมัยวันพันแมนนี่ถือว่าคุณติดตามผมมานานมากนะ มา พวกเราสามารถเริ่มการสังหารได้ อันนี้คุ้นๆเหมือนจะเป็นตัวเก่าๆนะ ไม่ใช่ตัวใหม่ๆหรอก นั่นไง กะแล้วเชียว กะแล้วเชียว ตัวเก่าแบบค่ำคลึกตั้งแต่เวอร์ชันตั้งแต่ วันแรก day one ที่เกมเปิดแล้วกันประมาณนี้ มา ไปต่อไปต่อ แล้วก็เรามีเพชร น่าจะพอเปิดได้อีก10ครั้งอยู่นะ ได้ไหม ม่วงมาหนึ่ง เหมือนจะไม่มีนะนี้ เหมือนจะเป็นม่วงเพียวๆ ตัวอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่คุ้น อ๋อ สมุไรบูส มันชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้ นี่เหรอ คือชื่อมันสมุไรบูสนี่เหรอ สว่านสมุไร จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน อ่ะ เรามีตั๋วอยู่เรามีเพชรอยู่นิดหน่อย อ่ะ มาลองดูอีก10ตั๋ว 10รอบ 10รอบได้หรือเปล่า มา วันพาสตูมเข้าไป โป๊ะ ได้ป่ะ ไม่ได้ มีแต่ม่วง เหมือนจะได้ฟูเคเกานะ ใช่ไหม ไม่น่าใช่ชื่อเราขึ้นดิ หรือใช่ ใช่เลย สุดยอดสเตลลอย ไป น่าจะใช่นะ ฟูเคเกานั่นไง เป๊ะเลย โอเค น่าจะไม่ได้แล้วนะ เพชรหมดแล้วเรียบร้อย ส่วนกิจกรรมอื่นก็เหมือนเดิม เป๊ะๆนี่ ตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็น SR ใช่ไหม เออ ใช่ใช่ อันนี้เป็นเวอร์ชันตัว2แล้ว ไม่ใช่เวอร์ชันแรก สมัยก่อนแจกแบบโซนิกเวอร์ชันแรกนะ ไม่ใช่เวอร์ชัน2 อ่ะ เรามีตั๋วเพิ่มอีกหน่อยนึง ได้อะไรอีกปะ อันนี้ไม่มี เพชรมีอยู่700แต่จริงๆมันผมจำได้ว่ามันมี ที่ซื้อได้นิดนึงนะ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ นี่ อันนี้นี่ อ๋อ นี่มันต้องเติมนี่หว่า อันนี้ซื้อ stamina อันอื่นไม่มีนะ ได้อีกปะ700 อันนี้ โป๊ะ ไม่ได้ ขายนิดนึง อ่ะ มาลุ้น อันนี้แล้วกัน ตัวเหลืองธรรมดา ได้อะไร เพราะจำได้ว่าตัวเหลืองก็มีโอกาสออกตัวสีทองอยู่นะ แต่เหรียญน้อยมากนะ สมัยก่อนเนี่ย เปิดตัวเหลืองเนี่ยต้องมาลุ้นมิวสิกาดนะ มิวสิกาดชื่อนะ มิวซากาดประมาณนั้นแหละ สมัยก่อนแบบหาโคตรยากนะ ใครมีตอนนั้นแบบสมัยนั้นนะ rare มากอะ spirit master หนวดสปริงนั่นเอง โอเค ประมาณนี้ก็ถือว่าขำๆไปนะสำหรับทางด้านของการสุ่ม นั่นแหละ หลักๆ คือจะมาพูดถึงทางด้านของ การเติมเกมโดยตรงกับทางเกมที่เป็นลด 20% นะ อันนี้คือถือว่าเป็นข้อดีมากๆ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆ อ่ะ ใครที่อยากเล่น One Punch Man เริ่มเล่นใหม่ อยากเล่น อยากกลับมาเล่นแบบอินตามอนิเมะ ซีซั่น3นะ ส่วนตัวคนนึงแหละไม่อินนะ <laughs> ส่วนตัวแหละคนนึงนะไม่อินนะซีซั่น3นะแม่งห่วยมาก แล้วก็ part 2เดี๋ยวจะมาอีกแล้วนะ แล้วก็มีคนเขาแบบกลับภาพ One Punch Man อีกแล้วไอ้โลโก้มันอะตอนแรกอะมันจะมีแบบหันหน้า คนละข้างกันใช่ไหมแล้วก็หันหน้าเข้าหากันแล้วพอมีเขาบอกว่าซีซั่น3เนี่ยแบบว่ากลับหัว <laughs> พอ ซีซั่น3เดี๋ยวจะเป็นแบบภาพซีซั่น1มากลับหัวซีซั่น4ก็จะเป็นแบบภาพซีซั่น2มากลับหัวอีกทีหนึ่งนะเอาอย่างฮาเลยนะอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับทางด้านของ One Punch Man The Strongest Serve เวอร์ชันลด 20% ของทาง x7game นะครับผมก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะ ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนข้างล่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายคลิปทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม